ถามว่าอะไรจ๊ะ
ถามว่าธีมงานแต่งงานในฝันคิดไว้ไหมว่าจะแต่งยังไง
แล้วก็เพลงอะไร
เอ้ยผมอยากแต่งงานริมทะเล
สวนหยามเหรอ
ใครก็อยากแต่งงานริมทะเล
ใช่ใช่แต่ส่วนตัว
อืม ส่วนตัว
อืม
เจ้าสาวรู้ไหม
ไม่รู้
โอ้ยแต่งเงียบๆไปเด็
แต่งเงียบ
จะร้องเพลงจะแต่งเพลงให้เจ้าสาวอะครับ
กัน แต่งเพลงไหมต้องแต่งสิ
ๆถ้าแต่งได้แต่งเองแล้วตรงเนี้ย
<laughs> เกิดเป็นรักได้ไง
แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าผมถ้าผมแต่งมามันอาจจะแบบโรแมนติกมากก็ได้
จริงเหรอ
อืม
สงสารผู้หญิงเนาะ
แล้วคุณอ่ะทีมคุณเป็นไง
ทีมแต่งงานที่ทะเลเหมือนกันเรานะ คือ
เฮ้ยอย่าเลียนแบบดาราได้ป่ะ
เรามีในใจของเราอยู่แล้วเราไปหาสถานที่เจอแล้วคือเป็นริมชายหาดนะคะแล้วก็มีทางเดินเข้าไปกลางทะเล
อ๋อลอยไกลไปด้วยเหรอ
อืม
แล้วจังหวะที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินเข้าไปเนี่ยพลุแบบไททานิกขึ้นเลยปรังปรังปังปลายทางเป็นเปียโน
ปัง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดอนหอยหลอดป่ะ
อืม
ดอนหอยหลอดป่ะ location
ใครจะไปแต่งดอนหอยหลอดจะบ้าเหรอหอยตำเท้าตายเลย เป็นโนสีขาวอยู่ตรงท่า
เหรอ ไม่เอาเหรอ
เราก็ไปหาสถานที่นั้นเจอแล้ว
บางขุนเทียน
<laughs> ริมชายหาดพัทยาที่เงียบสงบ
<laughs> ส่วนไหนวะ
ข้าเจอแล้วแล้วกันเถอะเออแต่ข้าขาดแค่เจ้าบ่าวเท่านั้นแหละสถานที่ข้ามีแล้ว
เหรอ เองก็หาที่นะหาที่จริงๆเลย
<laughs> ข้าหาได้หมดอาหงอาหารเลยไปชิมเรียบร้อยแล้วนะคะก็เรื่องของการจัดงานก็ตรงนี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ของกินก๋วยเตี๋ยวหมูสุโขทัย ชุดจากไหนเครเซนโด
ชุด Crescendo ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดค่ะก็อาจจะเป็น สีดำ
สีดำใช่
<laughs> ขอชำร่วยเป็นอย่ามอง
อย่าหมองอย่าหมองน้
ของหวานเป็นขนมจากวะ
ของหวานเป็นขนมจากจดทะเบียนที่ไหนบางพลัด <laughs> พี่ชอบเหมือนใคร รักกันดีนะ
ำถ้าทางอยู่กันนาน แกเคยขนาดเนี้ยอย่าแต่งเลย
เหมือนจะไม่ไอ้นี่เนาะ
อยู่เลย
เหมือนจะเบาๆอ่ะ